Xabi Alonso สมองเพชรแห่งแดนกลาง ทำไมแฟนหงส์ถึงยังรักเขาไม่เสื่อมคลาย เสียงเชียร์ในแอนฟิลด์ยังคงก้องกังวานไว้เวลาจะผ่านไปนานนับทศวรรษ ภาพของชายผู้สวมเสื้อแดงหมายเลข 16 วิ่งไล่บอลอย่างไม่ลดละ ส่งบอลแม่นยำราวกับมีตาที่ 3 และทุ่มเทอย่างเต็มหัวใจ ยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของแฟนหงส์ทุกคน เขาก็คือ Xabi Alonso มิดฟิลด์ระดับตำนานผู้ครองใจเดอะค็อปมาอย่างยาวนาน มากกว่าความสามารถเฉพาะตัวที่เหนือชั้น Xabi Alonso มอบอะไรมากกว่านั้นให้กับลิเวอร์พูล เขาคือศูนย์กลางของเกม สมองเพชรที่คอยควบคุมจังหวะ อ่านเกมขาดล่วง และแจกจ่ายบอลอย่างแม่นยำ จังหวะการจ่ายบอลของเขาไม่ใช่แค่แม่นยำ แต่เป็นการจ่ายบอลที่สร้างสรรค์ เปิดช่อง และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ทำประตู เขาเป็นมากกว่าเพลย์เมคเกอร์ เขามีส่วนร่วมกับเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม การเข้าสกัดบอล การตัดบอล และการใช้ร่างกายอย่างชาญฉลาดทำให้เขากลายเป็นกำแพงที่แข็งแกร่ง ป้องกันพื้นที่แดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่เหนือกว่าทักษะฟุตบอล คือความเป็นผู้นำและจิตวิญญาณของนักสู้ที่อลอนโซมี เขาคือตัวอย่างที่ดีของความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และความเป็นมืออาชีพ ท่าทีที่สงบเยือกเย็นของเขาบนสนาม กลับซ่อนไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว และความทะเยอทะยานที่จะชนะ เขาไม่เคยยอมแพ้ ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจแฟนบอล และทำให้พวกเขารักและเคารพเขาอย่างสุดซึ้ง การคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2005 เป็นเพียงจุดสูงสุดของความสำเร็จในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูล แต่ความทรงจำที่สวยงาม และความผูกพันกับสโมสรยังคงอยู่ยั่งยืน ถึงแม้เขาจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นๆ แต่เขาก็ยังคงอยู่ในใจของเดอะค็อปเสมอ เพราะเขาคือมากกว่านักฟุตบอล เขาคือตำนาน คือแรงบันดาลใจ และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูล Xabi Alonso สมองเพชร ตำนานที่ไม่มีวันลืมเลือน และยังคงเป็นที่รักของแฟนหงส์ตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Kop News Weekly เพื่อรับชมคลิปและบทความดีๆเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอีกมากมาย